สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับวันนี้ครับผมเจริญครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ วันนี้น้ำผึ้งมีข้อสงสัยอะค่ะคุณหมอเรื่องเกี่ยวกับว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยนะคะ ทำไมสายตาถึงไม่คงที่คะ
คนไข้ที่มีโรคเบาหวานนะครับจะมีผลกระทบต่อดวงตานะครับโดยที่คนไข้ที่มีเบาหวานแล้วก็คุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลในเลือดสูงนะครับก็จะมีภาวะทำให้เลนในตาเราบวมขึ้นนะครับแนวโน้มว่าจะมีสายตาสั้นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็การเพ่งลดลงแต่เวลาน้ำตาลกลับมาอยู่ในเกณฑ์ดีหรือปกติเลนก็จะยุบบวมลงสายตาก็จะสั้นลดลงนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีเบาหวานแล้วก็คุมน้ำตาลไม่ดีนะครับสายตาก็จะแกว่งไปแกว่งมาอย่างที่หมออธิบายนะครับแล้วก็เบาหวานก็มีผลกระทบต่อดวงตาอื่นๆด้วยนะครับเช่นเกิดภาวะต้อกระจกได้ไวขึ้นนะครับเกิดภาวะจอตาเบาหวานขึ้นจอตานะครับเกิดเส้นเลือดงอกใหม่ที่จอตาเกิดการรั่วของเส้นของน้ำเหลืองนะครับทำให้จอตาบวมนะครับ
โอ้โหฟังอย่างนี้แล้วสงสัยผมต้องไปตรวจสุขภาพแล้วล่ะครับเพราะว่าอาการบางอย่างอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพด้านอื่นๆได้ครับ
นั่นน่ะสิพี่ถึงแบบอยากจะให้เจอรี่เนี่ยนะ ไปเช็คตารางว่าเรามีวันไหนที่ว่างตรงกันหรือเปล่าจะได้ไปตรวจสุขภาพ
ดีเลยครับ จะได้สบายใจด้วยครับ
ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องขอขอบคุณคุณหมอที่ไขข้อสงสัยกับเราทั้งสองคนเนาะค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ จะได้สบายใจครับตรวจสักทีฮะ
แต่ตอนนี้ก็สบายใจนะเพราะว่าเราอ่ะมันดูแลดวงตาของเราอยู่เสมอ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ